น้องเป็นอะไรนะคะ
ค่ะ
ปวดท้องเหรอคะ เป็นอะไรคะทำไมถึงปวดท้อง
กินเยอะ
ยังกินได้อีกเหรอคะ ไหนเปิดพุงน้องดูสิคะ โอ้โห ทำยังไงคะถึงจะหายทีเนี้ย ต้องไปหาคุณหมอไหมเนี่ย แล้วคุณหมอจะทำยังไงให้คะ
ให้อื้อ
ฉีดยาตรงแขน
มีฉีดยาร่องเลยนะ
ฉีดตรงแขนแล้วมันจะหายเหรอ
นี่รอยฉีดยาน้องปิ่นตอนเด็กเบบีนะเนี่ยเห็นไหมรอยฉีดยาอยู่นี่
ฉีดตรงแขนแล้วมันจะหายเหรอลูก
ไม่หายต้องฉีดพุง
น้องเหยียดพุงพี่วินก็ไปด้วยไหม นี่ขนาดปวดท้องนะเนี่ย กินไม่หยุดเลยอะ
มันจะ ปวดท้องเหรอ
ล้นกางเกงกับเสื้อออกมาแล้วน่ะ กินต่อไปอีก หายปวดหรือยังคะ โอเคแล้วใช่ไหมคะ ไม่ต้องไปหาคุณหมอแล้วใช่ไหมคะ บ๊ายบายได้ไหมคะ
บ๊ายบาย
จุ๊บได้ไหมคะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ ไหนบอกปวดพุงไง โอ้พี่วินน่าเกลียดแม่รับไม่ได้
ทำไมมันเป็นรสชาติไข่ดาวอ่ะแม่
พี่วินกินไข่ดาวมาเหรอ เอีย ดูน้องปิ่นสิทีเนี้ย ปากก็เลอะเลอะ เอาไปทิ้งหลังบ้านค่ะ
เหมือนชามะนาว
ไปทิ้งขยะนะคะ
เหมือนชา